กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อพี่น้อง FC ทุกท่าน บุกมาเฮือนนางคำพี่น้องมาแต่อันนั้น
นะฮะ เอามายังกะ
มาแต่เวียกก็เลยแหว่นางพี่น้องมาแหว่ธุระนาง
ประเดกถึงเลย
คำบังโน่ไปใส่คำ
ว่าประเดกก็เขาที่อยู่
เพราะคือบ่เห็นบังโน่เฮ้ย
แล้วเขานะอีพอในก้อยแจ่ว
บ่คำคือบ่เห็นบังโน่อะ
มันไปกินไหมคะ
อยู่ในเทิงไงแล้ว
โตโน่
ก่อนค่ะลูก ปีได้ส่งมาใส่
โตโน่ลงมาพี่โตโน่
ได้ไหม จะบอกแม่ก่อน
คืนนี้เขาไอเอาไอเพิ่งเติม
ป้ามาว่าที่แรกว่าสิอันซื้อขนมมาฝากเพิ่นพี่น้อง
ไฮไลท์แล้ว
แต่พอดีว่าบ่ได้ตั้งใจว่าสิมาหานางนะ
ไอก็
มาแต่ธุระก็เลยมาแวะพี่น้อง ที่เท่าโตโน่บอกหวยอ่ะ ก็เลยบอน ได้แวะซื้อขนมมาให้นางซ้ำให้โตโน่ เมื่ออันมาพุ่นเลยพี่น้องมื้อหน้าจังสิซื้อมาให้เพิ่น
ไปใช้มัน แต่งตัวสวยแหละ
ก็สิเอาเงินให้นี่มันสิ บ่ได้กินพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะ แต่รอให้เฮามาแล้วเฮาจังสิซื้อมาให้เพิ่นใหม่ รอมื้อหน้าเพราะว่าสิได้มาอยู่แล้วหั้นนะ
โน่ สวัสดีปลาลุงดู
นางแซดมาว่า อัน
ดีปลาลุงดู
นางนั้น เลือดออกว่าซั่นในคอพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง
เอาสบายดีปลาลุง
นางว่าโทรมาว่าให้ นางไปธุระนางว่า
เอาใบยังลูก
นางไปบ่ไหวเลือดออก
น้ำเอาใบยัง
ตื่นมาแล้วก็เมื่อย
ใบกล้วยเนาะ
ร่างกายแบบอ่อนเพลีย
เอาลูกอ่ะ
ลูกก็มีแต่หายเนี่ยกลางคืน
กูได้หายเลย โลกไม่ใช่อย่าง แค่บื้อให้เห็นหายบ่
มามื้อนี้บ่เห็นพ่อนางเนาะ
หายขึ้นหนึ่งจะเถื่อ
มีแต่นางอยู่กับลูกสองคน แม่เลี้ยงเดี่ยวพี่น้องสู่ชีวิต นางคำ อยู่กับลูกเพียงลำพัง
น้องเพียเฮานะ อากาศเย็นไหมแฮะเขาเอิ้นว่าไปจัก
ผัวนางก็ถิ่มไปเนาะพี่น้องนางอยู่กับ ลูก กับพ่อนางพ่อนางอยู่อีกหลังหนึ่งแต่แบบ บ่ค่อยได้อยู่นำกันเนาะพี่น้อง พ่อนางก็ไปทำงานเนาะส่วนหลายก็มีแต่นางอยู่กับลูก ไหหน้าตะกะก็บ่ได้เฮ็ดดอกนางนะ
เอานมเสริมบ่กินเลยเด้น่ะ ย่างอยู่
ก็เลยบ่ซื้อได้หนังตัวแกะมันยัง
โอ้แต่ว่ามันจะกินนมบ่เนาะจ๊ะโอ้ยจะเอาเงินจะซื้อเนาะ นมแบบเล็กกระซอยนมมันมันจืดงัวแดงเด้
บ่ กินนมเฮา
บ่คันซื้อนมจืดงัวแดงอย่าเหยียบน้อง
อืม ขึ้นดีๆ
เกลือขาวมันอยู่ยามมื้อแรงน่ะพักกับพวกมื้อเช้า
ฟ้าเฮือนมันเฮ้ยไปใส่มามันคือหกเท่าไหร่
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยมีไก่เนาะ
เป็นได้น้องคำมานี่
ก็เมื่อยเนาะ
เมื่อยเหรอ
เหนื่อย เมื่อยนอนก็บ่เต็มอิ่ม
โอ้ยคำเบย ลูกก็พอดีเลย อย่าไปเห็นมันเป็นดาวไก่น้อยได้
เป็นหยังคือนอนบ่เต็มอิ่ม
เจ๊
บ่
มันคือสิมันเป็นนิทาน
ฮะ
เป็นหยัง
ดาวไก่น้อยนี่เจ๊
เป็นหยัง
ไก่กับรุ่นน่ะมีลูกกันดิ
บ่คำมึงเป็นหยังมึงเป็นหยังคือว่าเลือดออก
ฮะ อ๋อ หลอดลมมันแตกเอาไอหลายแต่ว่ามันจังออก
หลอดลมแตก
เป็นโอ้
นางคำกับหลอดลมแตก
ยามนี้มาเนี่ยมันเป็นได้เลยถ้าเราบ่ไอแล้วเราก้ม
หน้านางหน้านางก็สิเมื่อยๆเนาะ
ลายไอพี่น้องให้ออกมาเป็นแผงเป็นแผงมันก็เป็นตะยานจังเลย
มันก้มลงมันก็ออกเอง
อืม
เบอร์ส่งงานกับส่งสิเหนื่อยอยู่
มันก็เมื่อยบ่ตีเธอแหละ
มันน่าก็ออกซองเถอะ มื้อนี้ก็ออก
ให้ผัดซอบมึงเนาะ
มื้อนี้ก็ออกบ่
เมื่อคืนนี่ออกเมื่อคืน
นางช้ำช้ำข้างในเลือด
ออกหลายอยู่
เมื่อวานนี่ออกบ่หลายปานใดเมื่อคืนมื้อน่ะก่อนออกหลาย
แตกออกมาปาก
ออกหลาย
มันไปจอกไปแล้ว
ออกคือเป็นแผงเป็นแผง
เป็นจอก ว้ายมึงสิบ่ขาเลือดติคำ
จาก
หมดหอบว่าน้ำสิมาตายจะบอกค
บ่ตายหรอก
ออกเป็นแผงเป็นแผงว่ะวะ
เออออกเป็นจอกก็ซั่นห้วย
เป็นจอคุณดิ
อ้อ
ก็มันเป็นบ่เป็นแท่งอะไรมันเป็นหนาม
เป็นหน้าบ่เป็นจอกว่ะระวังขาเลือดได้คำเอ้ยไปหาหมอเลย
เอามันคือว่าเออเลอะแถวบ้าน
มึงบ่ย้านบ่
ตายบ่อยากตาย
มึงเป็นหยังเป็นวัณโรคบ่มึงเป็นหยัง
เจ้าหน่อยตื่นมาพอเสียน
เป็น <coughs> หลอดลมอัน ไว้กวนน้ำหมอแววตะกี้นะ
ลูกพอสิข้านลงมา แม่พอจะนอนใต้กระเดจ้ะ
เพิ่นว่า เส้นเลือด
บริแซงได้นี่พี่น้องคือย่านน้ำมันซื่อ
ในคอมันตีบเวลาหาไอน้อยหนึ่งแล้วมันจะคลายเครื่องท่านหมอเพิ่นว่า เฮ้ยสิไปจังไดวะ
อ่า ของลูกก็เมื่อยมันบ่มีผู้เอาเปรียบเนาะ แม้มันบ่มีเวลาพักผ่อนหั้นนะ
ไปตายไปซะหมูก็ยังตาย ตัวเองบ่ย้านดอกตาย
ตายไปสิบังลูกมึง
ฮะ
มึงเลี้ยงลูก
แล้วแต่เวรแต่กรรมบ่คำ
ให้ผู้เบิ่งก็มีอยู่ดอกคนเบิ่ง
ผูกไว้น่ะผูกลูกไว้น่ะมันหายบ่
ให้
มันขนาดว่าลูกมันบ่ได้ดื้อได้ขนาดว่า
อันนี้ยังก้มบ่ได้
เธอบ่ได้ดื้อ
อืม
เนาะ อยากกินอยู่ขนมป้าว่าสิซื้อมาให้นี่ไว้ ป้ามามื้อหน้าป้าสิซื้อมาให้เด้อนมบ่เอานมบ่
ไปบอกประกันถูกไหม
ไปไว้
กินยัง
สบายดีล่ะสบายดี
ไปบอกประกันผูดทางผูด
พี่มาบอกป้าป้าคิงพี่มาไว้
ลูกลูก ผูดไปทางผูด
กินหยังป้าสิซื้อให้พี่มาพี่สบายดีป้าลุงก่อนนะไว้
กินนมนะ
กินนมบ่โอ้ยป้าก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิมาเวก็เลยบ่ได้ซื้อให้
ตอนนั้นเฮาอ้วนนะตอนเฮามาแต่แม่เฮานี่เริ่มจอยลง
สบายดีนะแม่ลูก
เริ่ม
โอ้เก่งแท้
จอยลง
บอกเลขนะแม่ป้าสิให้อีก สิบอกเลขอยู่
เลขบ่ถูก
บอกเลขบ่ถือ
ก็เฮ็ดหยัง
เมื่อวานนี่ถือได้เก้าอันงาน50เนาะแต่ก็ต้องซื้อเบิดน้ำเลย
เจ้าถือบ่
ถือว่าหลายถึง2-3,000กีบ ก็เลยว่าสิซื้อขนมให้บักโน่
จะซื้อยาแก้แพ้ไหมเฮ้ย2,000จะมาเถอะ
<coughs> ได้แล้ว
เมื่อยเมื่อยเลย
บ้ากินอันถ้าไปคือจะกินยาแก้แพ้
มันไอเด็กก็จะเอากินใช่ไหม
ก็ต้องกินยาแก้ไอตัว
เขาจะว่ากินแผลกินยาแก้แพ้มันบ่ไอดูเขาจะว่าเขาถามเขาว่า
เหมาะ เออ นั่นก็คือว่าเก่งให้ลูกสองคนเลี้ยงผู้เดียว มันจะ
ทำสิตายเลย
ฮะ
ทำสิตายเลย
คำสิตายแหละ โอ้ยตายคำตายโน่สิอยู่กับไผ บ่โน่สิอยู่กับไผ
หนูก็พนายข่อย
อยู่กับพ่อใหญ่โอ้
น้องน่ะบ่ไป
น้องได้สะ
น้องบ่ไป อนุน้ำพนายนี่น้อง
น้องก็ให้อยู่นะพ่อใหญ่ น้องก็ให้ป้าแล้วแหละ เออป้าเมื่อแล้วแหละบ้านป้าได้
คุณว่าน้องเราบ่เอาไป
บ่
อยู่น้ำพ่อใหญ่กับผม
เออเพิ่นสิเลี้ยงน้องแน่พี่น้องเพิ่นว่าว่าแม่เพิ่นตายเพิ่นสิเลี้ยงน้อง เพิ่นว่าฮะ
ไอ้คำ อันน้องหายเธอได้นะเพิ่นว่า อย่าให้ บ่มืดนะมันอยู่น้ำโซฟาบ่อย่าให้เพิ่นว่าได้อยู่น้ำโซฟาว่า
เอาบ่ เออ
ต่อต่อต่อ
เฮ็ดกับน้องอันป้าลุงว่าโตโน่น่ะมักเฮ็ดกับน้องแม่นแม่นมักเฮ็ดกับน้องเพ้อบ่ได้พี่น้องของแข็งอิหยังมันปลาสลด
ครับมากินนะคำ
ฮะ อยากกินหยัง ปลาซุยกินหยังถามปลาซุยเด้อ <laughs> มันเมื่อย เนาะบ่ว่าแหละเมื่อกี้ข้าวกันยังสักคำมื้อนี้ ใครยังกิน
กินแต่เกลือสิตาย
กินกับเกลือ โอ้
ที่ใต้ได้คำ
ฮะ
ที่ใต้จะบอกคำ
สิตายแล้วว่ะ มันก็บ่ตายแล้วเฮ้ย สิกินมานมนะป้าเขาสิกินนมแล้วเมื่อน้ำป้าป้าสิซื้อให้นี่
บ่อะไร
ฮะ
ไอ้ยตาผู้บ่
ไอ้นัทซ่าผู้น้องนัทซ่า
ต้องมาถ่ายตาบ่
อันนัทซ่าเมื่อบ่
เอาตาว่ากินขนม
เอาอาซ่าเมื่อกี้ขนม โน่บ่อยากว่าซะ
ด่าข่อย
ฮะ
อะไรคุกกี้
เจ้าบ่อยากบ่
อะไรคุกกี้ด้วย
ถ้าเขาจะให้น้องแกเด้อ น้องจะสิตกเฮือนละเอาไหมจับน้องจับไหม จับน้องให้ซอยแม่ไว้ เอาน้องซอยแม่เด้อ เอาน้องซอยแม่เด้อ
เสือมันน่ะอยู่เฮือนหลังนะ
เสือนะ
เออ
ยังมีอยู่เด้อ แต่สมัยนางเป็นสาวหู ถ่ายคู่กับนาง
ครับ กินขา
มาห้ามขี้ขาก็ยังมาห้ามโหนนะ
กินขาวันนั้น
พนายไปใช่พนายนะ
อะไรมันทอดหรอ
คือบ่เห็นนะสะ
พอเห็นเราแล้วนี้เหรอ
แล้วนี้ไปใส่
แล้วนี้ไม่จะพา
คือหิบเสื้อผ้ากองหิ้วอยู่ค้ำเพิ่นอยู่ใส่ เสื้อผ้าคือกองเต็มอยู่ตารางนะ ไปสินี้ไปใส่
เป็นเสียตอนนี้ไปเบิ่งลำเลือ
ครับอยากกินข้าว
โอ้โห ครับอยากกินข้าว
อยากกินมัน
ได้ยังให้ลูกกินฮะ
กินในกระตารถนะ
จะกินในกระตาโหลดซุย
มีแต่พักมีแต่พัก
เอาน้ำจิ้มนะให้มัน
ไปกินกับยังเลยนะ
จ้ำกับข้าว มันอ่ะนะ กินน้ำจิ้ม กับข้าวเอา ของมาบ่ได้ตั้งใจ
ลูกชิ้นก็เลือกทิ้งเดียวหรอกก็จริงหมูจะปากเมื่อสักกะดิ
มากับแบบบ่ได้ตั้งใจเด้ก็เลย มาแต่ธุระมาแหว่เดี๋ยวมื้อหน้าบ่ายซื้อนมมาฝากเด้อ เนาะ
ถูกลุมละ
เอานมด้วยเอานม
เอานมบ่เอาขนม
เอานมบ่เอาขนม
เอาขนมนะ
เอานมอายุ
เอานมนะบ่เอาขนมเอานม
โอ้เอานมบ่เอาขนม โอ้กูอยากถือ
เธอไปใส่กับตอนจะมาเอาเถอะ
หลายๆเด้กูสิซื้ออันไม่มึงเป็นแก๊ส
โอ้ยกัน เธอไปใส่
จักเรื่องนางไปใส่บ่ฮู้ เรื่องเลย ปะเมื่อเฮาก็ได้พี่น้องเลยลาแล้วพอๆกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนพี่น้อง
เฮงท้องขนาดที่
กลับสบายดีพี่น้อง
ให้ยางมาคือบ่